เข้าไม่ได้วะ
เอออัดคลิปไว้
กินยา
เข้าไม่ได้เหี้ย
แม่ก็ให้มันเลือกเลยอยากให้กูเล่นเผ่าอะไร <laughs>
หนึ่งหนึ่งเลยเหรอพี่ บอกให้มาเล่นบุ๊กดิ
ต้องบอกว่า Are you scary คุณป๊อก Are you scared scared ดิ Are you scared คุณกลัวเหรอ
ผมให้คุณเล่นวูฟเลยเล่น วาย ไอ ด้วย เฮ้ยมันใส่อย่างต่ออ่ะ
เอออัดคลิปดิ
เอาลงลงซื้อกลุ่มเลยพี่ อืม
เออได้ได้ได้นะใช้คำคำพูดนี้ได้นะเดี๋ยวเผื่อจะเรียกตีนคนอื่นมาด้วย แบบไอ้เหี้ยแบบพวกเวียดนามมาอะไรใครแชมป์ไม่สัตว์ ไม่รู้ก็เห็นมันพูดหนึ่งหนึ่งแชมป์เวียดนามแล้วเราค่อยบอกมันแล้วให้มันไปทะเลาะกันเองต่อมีคน
แล้วแล้วมันแล้วมันอะไรเนี่ยแล้วมันเล่นอะไรพี่เล่นวูฟเหรอ
เล่นบูฟ
อ่ะ
I am humble.
จะเอาอะไรมารอดวะ
เอ
I toil.
อ แต่คุณบล็อกต้องไปดูก่อนนะมัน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 บล็อกเปล่า ถ้าบล็อกก็ต้องเอาเฟซเด็กไปอ่ะ
อืมใช่ ไหนก็ หมดสุดแล้วได้ก็ ถ้าจะพี่น้อง มาดูคนตกเอสคีกระตึกดีกว่า
I serve.
จิมมี่
With the wind, I move with haste. Swiftly, kill the savages!
โอ้ไม่มีหมาแน่นอนอ่ะคุณ
จริง
บล็อกช็อตเนี้ยหมาไม่ออก
Leap obey. Quickly,
ดูทรงละ
swiftly.
มันไม่สร้างบ่อน้ำด้วยเลย
I tend. I am humble.
เดี๋ยวมันก็บ้านโลตัสโกงคอยดู
They die. Swiftly, I dance with death. I am the root. I tend.
อ๋อแบบไม่ตายแล้วคุณบล็อก unit
ชนะชนะ ชนะ
The root.
ไม่ทันละ
I serve.
เอาแบบแต้มขาดขาดก็ได้ ไม่เป็นไรเรามีคลิปด้วยว่ะเรามาเป็นคลิป
อันนี้จะบอกหมดนะจะบอกหมดนะ ของจริงแล้ว
With the
เจอของจริงแล้วว่า
I tend.
โดนม้าเผาว่าร้องอะไรเนี่ย
I obey.
ของจริง
Quickly!
เออช้อน
I tend.
ลงแล้วก็ช้อนลงแล้วก็ช้อนเนี้ย
เล่นกับมันอยู่ปะ
I obey.
ทำไมไม่ไม่เห็น stream
เรียกว่า
อ๋อเห็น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 ละ
I serve.
แชมป์ลูกชิ้นนี่เอ้ยโอเด้งหรือเปล่า
With the wind.
แชมป์ลูกชิ้น
แชมป์หรือโอเด้งแชมป์หรือโอเด้ง
แชมป์ลูกชิ้นเฮ้ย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 
I toil.
แล้วเขาใส่จริงไง
Quickly. I serve. The leaf
คือป๊อป
ไม่
obeys.
จูไปที่หนักมันไหม
แต่ขึ้น
I serve.
แต่ขึ้นตัวนั้นได้เนี่ย
โอ้
With the wind.
คุณป๊อกขึ้นขึ้นตัวแห่มาก็จบแล้วป่ะ
I am humble.
เออ
I move.
เอาดิเอาดิเอาดิ
They
แต่แต่ก่อนกันอ่ะ
They die. The leaf obeys. Swiftly. I serve.
ตัวแห่มาจานตัวแห่มาเลือดเหลืองไม่เข้าตัวแห่นะ
With the wind. I
เอาดิเอาดิต่อยบ้านโชว์เลย
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
งานต่อยบ้านมาแล้วก่อนจบพิมพ์ว่า easy ด้วย
Quickly, I serve.
easy นุ
I obey.
อะไรเทศอย่างนี้
I toil beneath
เทศสากกระเบือเรือรบ
Your will be done.
เฮ้ย
I am humble.
เขาไม่ธรรมดาไปปักเข้าไปปักเข้าไปปักไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโว้ยปักเข้าไปปักเข้าไปเอามาอีกมาอีกมาอีกก็ตายอีกอะ
I am the root.
กดเลขออกจานกดเลขออก
อยากเห็นตอนเมื่อกี้มันพุ่งเข้ามาแล้วแล้วคุณป๊อกขึ้นป้อมแทนอะปุ้ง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 
อืม
I serve.
ขี้กระตึกเกมมิ่งไม่ใช่ป้อมหรือเปล่า
I obey. I toil.
จริงเหรอ
ไม่ได้ป้อมมันมันตอกงอกขึ้นมาเป็นป้อมเลยทั้งใจอะ
โดนป้อมหลอก
The leaves obey.
แต่จะเก้าบอกคุณป๊อกฝั่งมันไม่น่ามีตัวจับหรอกดูทรงละ
I am humble.
เล่นโง่ๆอย่างเงี้ย
It is the way.
กุจี้ว่ะ โอ้โห หัวหนามกับ อันนี้ขึ้นป้อมไอ้ขึ้นมาเลยนะ บันไลดิ
I
หัวหนามกับแห่ขึ้นป้อมอ่ะ เจ๊งดิ
อืม
เฮ้ยจุดไหน
The savages die. I obey.
มาแน่มาแน่ เฮ้ยขึ้นป้อม
เรามีม้านี่ไม่ต้องกลัวก็ได้เผาบ้านแม่งไม่
ตั้งแต่ขึ้นป้อม
เฮ้ยตัวนู้นฟรีบอกบอกเออยืนนิ่ง
ปักเข้าไป
I am humble. With the wind.
ปักเข้าไปปักเข้าไป
มันไม่มี tower เนี่ยเหยียบนาเลยปะเนี่ย
เอางามแบะ
โอ้เผา
แบะ
ชนะละ
จี จี easy นุ จบดี อ่ะแค่โปรไม่ได้ด่าเลยนะ กูโดนเกียนกูโดนเกียน
I tend. I serve.
เดี๋ยวมันก็หนีอีกตามสเต็ป ผลการวิจัยบอกว่าเรื่องนี้หนีได้
อ่าปั๊มปั๊มชาวนากับปั๊มแต้มก่อนปั๊มแต้มสกอร์เยอะ
น้องหนึ่งได้เหรอเนี่ยเก่งอย่างเลยอ่ะ เก่งเกิน
I tend.
เกือบแพ้เนี่ย เราเกือบแพ้เนี่ยเมื่อกี้
I obey.
สามพี่น้องมาหน่อยพี่
I am the root.
โอ้โห เกือบแตกเลยครับท่านผู้ชม
I serve.
ช้อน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 พี่บล็อกช้อนต่อ กลับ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 การกลับกลับ
Why?
ช้อน ช้อน
For the past.
เอาสามพี่น้องมา
It is the way.
สแปมใส่ก็ได้
Death approaches.
ช้อนต่อครับช้อนต่อ ออกไปก่อนพี่เดี๋ยวมันใจเสียเอา เอาจบเลยเหรอ ช้อนก่อนพี่ช้อนก่อน มาอย่างนี้ กลับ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 พี่ ตั้งมาตั้งป้อมล้อมนาตั้งป้อมล้อมนามัน
ลงมา ลงมาโชว์นะ
ไปป้อม อ่าช้อนไงพี่ช้อนไง เออพอแล้วจานพอแล้วจาน มันตายแล้วมันตายแล้วจาน
ตอนตอนบวกกันเมื่อกี้คุณปองน่าโชว์สเต็ปลงม้าโชว์เลยนะอ้าวลงมาแล้วตีแล้วขึ้นม้าใหม่
อ่ะพี่นะฮะตรงนั้นใช่ไหมพี่ปอก็สร้างป้อมตรงนั้นมันให้หมดเลย เจ๊งดิ โอ้โห ชิลเลยนะ เกินไปจานเกินไปชาม
ว่า เราจะไม่คุ้นชื่อคุณป๊อกว่ะเลยว่าแบบคุณป๊อกไม่โหดหรอก แม้มันเลยกดหนึ่งหนึ่ง
ตาตกเองเลยเหมือนกัน
หลังป๊อกเอาตัวที่ที่เด็กไปตก
อืม very very easy
Easy เอ ไอ บอกไปดิ เอ ไอ Easy อ่ะ Easy เอ ไอ
easy เอ ไอ
เออ
เจ๊งดิ โอ้โหยับ